จากคลิปเมื่อวันก่อนที่ใบได้ลงแกล้งแมวไป วันนี้ก็เลยตั้งใจจะมาง้อ แต่ทุกคนดู มันไม่ยอมเข้าเตียสงสัยจะงอนอยู่ แล้วทุกคนดูนะ อยู่ๆก็กดเข้าย่านเฉย แค่เดี๋ยวกดเข้าไปตามหาในย่านก็ได้ โอ้ยแค่นี้ทำเป็นงงเป็นงอน แล้วในที่สุดพี่ใบก็เจอไอ้แมวค่ะทุกคน ดูเสื้อดำมาเลย <laughs> แล้วอยู่ๆตอนเนี้ยนางก็เรียกพี่ใบไปไหนไม่รู้ทุกคนนางบอกพี่ใบพี่ใบมานี่มานี่ อีใบด้วยความซื่อเราก็สวยเกินก็เลยตามเขาไป แล้วทุกคนดูอยู่ๆมันทำอะไรก็ไม่รู้ แล้วใบก็ติดเฉยมึงกูออกไง <laughs> ทุกคนดูดิใบติดอะทุกคนแล้วคือใบพยายามจะออกจากตรงนั้นแต่มันออกไม่ได้ อ่ะแบบใส่กูอีก ชอบใจ ชอบใจ เห็นกูติดและชอบใจใหญ่ทุกคนแล้วคือใบพยายามจะทำทุกทางแล้วแต่มันออกไม่ได้จนหัวร้อนเลยทำไมตอนเข้ามันดันเข้าได้ที่ตอนออกมันออกไม่ได้ แล้วดูทุกคนดูนะ ไอ้แมวอ้าหัวร้อน ออกไม่ได้แบบนี้ใช่ปะมึงจะแกล้งแบบนี้ใช่ไหมเคกูกดออกก็ได้ กูไม่อยากเล่นกับใครแล้วตอนแรกตั้งใจจะเข้าไปง้อนะ กูไม่ง้อมึงแล้วตอนนี้กูงอนไอเด็ก